ชุดพี่บอลพี่นก พวกพี่ตั้มพวกไอ้ต๋องเนี่ย บ้านเราเลยชุดแชมป์สี่สิบห้าสิบอ่ะ
ลุงบอยเปลี่ยนตัวกับหนูหน่อย
สองเซนเตอร์แล้วตั้มเหยินนะ
ลุงบอย
ลุงบอย
ตั้มเหยินตอนแรกมันจะมี
ลุงบอย
ก็จะมาด้วยรับมาไม่ทัน
ไปตัวหนูหน่อย
เปลี่ยนตัวกับหนูหน่อย
เปลี่ยนตัวกับโอ้โห
ไปค่ะ
ไปลงลงไปเลยโอเคไป
เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
วอร์มก่อนวอร์มก่อนวอร์มก่อน
เอาคนตัวเอาเอาตูด้วย
ไป ป่าลงไปจี ออกไปก็ไปกันไหน
วอร์มหน่อยวอร์มหน่อยวอร์มก่อน อันไหนอันไหนอันไหน
หลังหลังแทงครับสั่งเข้ามาสามคู่อาจารย์
อ่ะบอลอ่ะดิ
หลังสั่งให้มาสามคู่คู่ด้วย
เออชอบสีเขียวเปล่าสีเขียวด้วยไหมสีฟ้าด้วยเอาครบทุกสีไปเลย
มา
อ่ะมาป๋าแหลม พร้อมยัง
พร้อมยัง พร้อมก่อนพร้อมอย่างนี้ก่อนพร้อมก่อนพร้อมก่อนเออพร้อมก่อนยกขาพร้อมก่อนแล้ว
เปิดเพลงนี่
ยกไม่ขึ้นเลยยกขาไม่ขึ้นเลย
ยกแขนด้วยยกแขนนี้ด้วย เออยกแขนนี้ด้วยเออเร็วพร้อมพร้อมเร็วพร้อมเร็วเร็วพร้อมมาดูเร็วเร็วยกแขนเร็ว อ่ะเตะเลยพร้อมแล้วเตะเลย
โอ้โห
ยิง
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไกลแล้ว ลุงหนุ่มเหนื่อยแล้วเดินเหนื่อยแล้ว
หนูจะยิงประตู
เรายิงประตูไปนู้นครับยิงประตูนะ
มา มา มา
ได้เลยจับเลย
ตั้งไหมบ้างถ้าอย่าเล่นดีกว่าไหม
ไม่ยิงเลย
บิวบิว มาถือให้ก่อน เดินตามไป
รอเจ็ด ขวาไปขวาได้อยู่ครับ
เรียกพี่โดเร็วพี่โด
พี่โด
พี่โดครับเล่นกับฮาร์ดหน่อย
น้าตาหน่อย
ไปอีกวิ่งไปเตะเลย
ไปยืน
ไปโดโดโดขึ้นไปเดี๋ยวพี่ยืนกับน้องก่อน
อะไรอ่ะ
แม็กเรานะแม็ก
พี่วันของเนื้อพี่วัน
ฝั่งซ้ายนะ
เราเราซ้อนฝั่งขวาพี่ซ้อนฝั่ง
คนนี้ใครคนนี้ชื่ออะไรบอกอีกรอบหนึ่งก่อนชื่ออะไร
ชื่ออะไร
โอเค
คนไหนสวยคนไหนสวย
อ้าวสวยเหรอ
หมดเวลาแล้วน้องฮาร์ท ไป ใช่
เร็ว
อะไรอ่ะ
เขาเตะแล้วเดี๋ยวเราออกไปก่อน ไปไป ปุ๊บมาเร็วปุ๊บ
หลังสามได้หลังสามได้ให้ปากตัวหนึ่งโยกปากกลางรับตัว
ทำงานไม่เล่นกับน้องเลยอ่ะ อ่ะไป ปึ๊บ
จะไป
ตรงนี้แม่เขาเล่นนะนี่เราเรื่องนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเราเตะตรงนี้ก่อนลูก warm warm ก่อน
เข้ามาไม่เล่นกับเขานะ
เจ็บไม่หายดิเหรอ
มันเจ็บครับ
แล้วเห็นเจ็บไปตั้งนานแล้วนะหลายปีแล้วนะ
แต่แล้วก็กลับมาเจ็บ
อ๋อแล้วกลับมาเจ็บ
อุ้มหน่อย
พอมาเล่นเจ็บอีก
อย่าไปกิน เค เอฟ ซี อ่ามาร์ค เอ้ยแม็กมา อุ้มไปกิน เค เอฟ ซี หน่อยเร็ว
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เออ
แม็กอะไรไปกิน เค เอฟ ซี
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็เดี๋ยวรอทีมไงรอทีม ตาหน้าพี่ก็อยู่กับน้องฮาร์ดก่อนไง โอเคไหม
ไปเลยดู บิว
ก็จะออกไป
เนี่ยไลฟ์สดเหรอ ยิ้มให้ไลฟ์สดก่อน
นี่
บอกขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ
ก็มาดูนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ น้องฮาร์ทกำลังไปไหน
ไปไหนกันล่ะไปไหน
ไป จี เอฟ ซี
โอเค เค เอฟ ซี
ไปกับใครนะใครอุ้มอยู่
อืม
ใครเอ่ย
เนี่ย
ลุงบอย
เนี่ยเนี่ย
เมื่อกี้พี่อะไรพี่อะไร
พี่แดง
พี่อะไรล่ะผมแล้วปล่อยไม่พาไปละไม่พาไปละ
โอ้ย
พี่แม็กหรือเปล่า
พี่แม็ก
เออ
โอ้ถ้าจำไม่ได้ไม่ไม่คุยด้วยแล้วนะงอนนะพี่แม็กโกรธเลยอ่ะ
สลับสลับไม่สลับ
ไปพาไปกิน เค เอฟ ซี ได้กินไหม ห้ามดิ้นนะ น้องฮาหนักหนักเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่ครับ
แปดโลกว่า
แปดโลสองอ้าวแล้ว เค เอฟ ซี อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนู่นอยู่กับแม่ ไปหาแม่ หาแม่แล้ว น้องจะกิน เค เอฟ ซี ครับ ไปไปกินกับแม่ไปเอาโอเค
ไม่ไป
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกอยากไปทำไมกลัวแม่เหรอ
อ้าว
เดี๋ยวพี่แม็กมาละกินกินข้าวก่อนสัญญาเดี๋ยวมาเล่นด้วย
รอด้วย
สัญ พี่แม็กรอข้างในอยู่แล้ว
แล้วคนนี้แหละ
นี่
เดี๋ยวพี่แม็กเข้ามาดูบอลก่อน
น้องฮาร์ท พี่กบเอาอะไรมาให้
นี่พี่กรุ๊ปซื้อให้
สุดยอดใครชอบกินยกมือขึ้น นี่
อืม เอาแบ่งพี่แม็กด้วยได้ปะ
เอาให้พี่แม็กกินได้ปะ
ถ้ามีสมมติมีสิบชิ้นพี่แม็กกินสิบชิ้นได้ไหม
ไปกินสนาม
เอาไปกินสนามอยาก
เราไปกินสนาม
กินตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเตะบอลไง อ้าวไป
กินตรงนี้ก่อน
ไป วัก
เอาเลี้ยง โอ้โห
ลงไม่ตรง
พี่หนุ่มบอกถ่ายตอนกิน
นี่อะไรอ่ะของโปรด
ฮะ
พี่หนุ่มบอกถ่ายตอนกินด้วย
ทำไงก่อน
อ๋อโอเค
ทำไงก่อน
พี่เปาเดี๋ยว
ของใคร
เดี๋ยวพี่แม็กมาเดี๋ยวพี่แม็กมาเดี๋ยวพี่แม็กมาลูกเดี๋ยวพี่แม็กมา
นี่นี่นี่ให้ดูให้ดู
ถือดีๆนะ
กินด้วยอ่ะ
ไม่เอากินหรอก
อ้าว
ไปกิน
อ้าว
ใจเย็น นี่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
<laughs> นะคะไปกินที่ไหน
หนู
ตรงนู้นไป
กี
ถือเอา ไปเอาไป เอาวิ่งด้วย ไปกินกับใครไปกินกับใคร ไปกินกับใครเนี่ย
ไปด้วย
ไปไหน
ไปด้วยดิ
พูดดีๆก่อน
ไปด้วยเดือดครับ
อื
โอเค
ม
ไป
อุ้มไหม
ฮะ
อุ้ม
พี่แม็กปวดเมื่อยอ่ะ
ไม่เป็นไร
จูงมือหน่อย
ไป
จูงมืออ่ะน้องฮาร์ทอุ้มพี่แม็กได้ไหม
ได้
ได้
อ่ะอุ้ม อุ้มนี่
มัวหนัก
อ้าวเหมือนกันไปเดินด้วยกันพร้อมกันไม่เอาเปรียบกัน ระวังโดนระวังเตะบอลโดนนะ ไปเดิน
ดีก็บอก
<laughs> ไหนจะไปกินกับใครวิ่งไปหาคนนั้นเร็ว กินกับใครเนี่ย น้องฮัทออกไปทางนู้นหน่อยเดี๋ยวโดนบอลน่ะ
ใจนู่น
<laughs>
บอลตกใจ อ่าหาหาลุงหนุ่มกับพี่กุ๊บเลยไปเรา
กินกับใครกินกับใคร กินกับใครครับ
อุ้มไหม
อุ้มพี่แม็กใช่ไหม อ่าอุ้ม
ไป
อุ้มหน่อย
ด้วย
อุ้ม
ไม่
อุ้มหน่อยสิ
ไม่
สลับกันไงสลับกัน
สลับกัน
เมื่อกี้พี่แม็กอุ้มน้องฮาร์ทแล้วไง
หลังได้ ระวังโดนบอลระวังโดนบอล
ไป
เยอะเพื่อนเยอะไง บอกขอเขากินเขาบอกไม่ให้กินโตแล้ว
ระวังโดนบอล
นี่ไปถึงไหนอันนี้ได้กินหรือยัง
บอกแล้วอ่ะ
เค เอฟ ซี เนี่ยได้กินหรือยัง
ใครเลยพี่หนุ่ม ไม่ให้ใครกินเลย
ฮะ ได้กินหรือยัง แล้วล้างมือหรือยังเดี๋ยวก่อนล้างมือหรือยังครับ ล้างมือก่อนไหม
ขอกินหน่อย
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ฮะขอกินมั่ง
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ได้
เอา
ก็อยากกินด้วยอ่ะ
ยืนหน่อยเดี๋ยวเลอะรองเท้า
มา
อ่ะอีกฝั่งหนึ่ง ยังเหลือเลอะรองเท้าหนูหรือว่ามือหนูสั้นเนี่ยฮะ มือสั้นใช่ไหม โอ้โหอ่ะมาทานเฮ้ยกิน อ่ะมาอ่ะอ่ะพี่บิว
เอ้า
น้องฮาร์ทกินก่อนลูกกินก่อนครับ
เอา อ่ะ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน เอากินหน่อยครับ
โอเคครับ
กินไหม
นู้น
กินตรงนู้น
เอฟ ซี ที่ยังไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะกิน เค เอฟ ซี โชว์นะครับ <laughs> อ่ะตรงไหนนั่ง ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ดูไป
ขอโทษกันป๋าขอโทษกัน
โอ้ยตกใจโอ้โหตกใจหมดเลย
อ่ะตรงไหนกินตรงไหนเร็วเอาเร็ว
อ่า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 
นั่งด้วยฮะขอนั่งด้วยครับ
สวัสดีครับยังเนี่ย
แล้วมันมือเมื่อกี้ล้างแล้วเดี๋ยวเลอะอีกอ่ะ เอาดิตรงนี้แหละ
สวัสดีครับนางสวัสดีครับยังเนี่ยเราอ่ะ
อ่ะอยากกินมั่งอ่ะ
โอ้
โอ้โหไม่แบ่งแล้วบอกจะแบ่ง
อืม
โอ้ยั่วด้วย
นี่ นี่
มาได้
อร่อยไหม
อ่าของพี่แม็กกับพี่กุ๊บซื้อนะอ่าไม่แบ่งเหรอ
อร่อยไหม
ไม่ไหนหรอก
ฉันงอนเธอแล้ว นี่
ฮัลโหล
ไม่แล้ว ตั้งมาเลยทั้งนั้นอ่ะ
เออเออเออวางวางไว้อ่ะเดี๋ยวกลับไป
ชิงจังจงจัน
อร่อย เค เอฟ ซี นี
อร่อย่
เยี่ยม
มีอะไรกินวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ขาหมู
อ่ะ โอเคก่อนงั้นเดี๋ยวพักพักทานก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ
หิว
น้องฮาร์ดกินก่อนนะครับโอเคไหมครับ
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อนเร็วดีบ๊ายบายดีๆสวัสดีครับดีๆก่อน
บ๊ายบายครับ
โอเค
เอ้ย